โอ้โห ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องสามปอนะฮะ ก็ เป็นไงพี่ปัดวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ ดูหน้าตานะฮะ โอเคนะฮะสามปอนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับวุ่นวายมากเลยครับ เปิดเทอมวันแรกนะครับแต่ตัวยืนขึ้นเลยสิ
หน้าคนนี้โดยบ้าคนนี้
ยืนขึ้นหน่อยสิครับสามคนยืนขึ้นหน่อย พี่ปรับตรงกลางพี่ปรับตรงกลางพี่พุ่มอยู่ริมสุดยืนตรงกลาง นะครับอ่ะ แนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคนโต
ปัดครับ
น้องปัดอะไรครับ
บัตรไม่ดีกับมันนี้ดีทำ
ปรัชเมธีกมลนิธรรมชื่ออะไรครับ
ปัดเวทาครับ
ปรัชเมธานามสกุลอะไรครับ กระมลนิธิธรรม
ใช่ครับ
คนเล็กครับพี่ปลื้มปรัชเมทัศน์ พูดสิ
ปัดเดตัด
กระมลนิธิธรรม
กับผู้บวชที่ทำ
ครับโอเคครับพี่น้อง
นะกับบนบวชที่เดียว
<laughs> โอเคครับ
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย
เยี่ยวจังวะเดี๋ยวแม่รูดซิปก่อนมัน จะโดนกระจูไหมมันไม่รูดหรอแล้วแม่ดูดิถ้าไม่รูดดูจะเจ็บไหมเดี๋ยวยืนนี่ตรงนี้ยืนตรงๆดูขอหน่อย
อืม
ไม่เอาไม่เอาปวดเยี่ยวไหมไม่จะรูดซิปเอาจะรูดซิปขึ้น
อืมเอา
ปวดเยี่ยวไหม
ไปเยี่ยวก่อนไหมลูกป่ะ
มันจะเจ็บไง
ป้าไปกับพ่อมา อย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมัน ไม่เอาไม่เอา ปลาลงเดินลงไปเลยปลา
เออเข้ามาแล้ว
เดี๋ยว จ๊อบอย่าโดนโดนเสื้อเปื้อนเสื้ออย่าโดนกำแพง ปลาลงไปลงไป
ออกไป
ปลาลงไป
เฮ้ยมึงนะ
ไปเลยพี่ปัดลงไป
เดี๋ยว มาแต่เรื่อง
ไป
กระเป๋าจ๊อบ
อืม มาข้างล่างแล้ว มาเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน เรียนที่เดียวกัน ส่งที่เดียวกันเลย ป่า มาเลยสามปอ <laughs> สีเอี่ยม โตกลางเล็กนั่นน่ะ มาไปขึ้นรถ อืม
ขึ้นไปลูกบอกคุณครูเขา
ได้เหรอ ได้ครับอ่ะ
อันนี้เต้น เออกระเป๋าหนักหรือเปล่าน้องปัดเอากระเป๋าขึ้นน้องดิ ปื้มไอ้น้องป่ากระเป๋าหลุดแล้วลูก วันนี้ปื้มมาเรียนเหรอครับปื้มครับปื้มมาเรียนเหรอลูกเออ โน้จับลูกจับลูก
แม่เดี๋ยวเราปื้มอ่ะ
หืม
ปื้มอ่ะ
ยังไง
แม่ปื้มต้องพาไปส่งไหม แม่ปื้มต้องไปส่งไหมอ่ะ แม่ปื้มต้องไปส่งไหม
ใครอ่ะ
ปื้ม
ปื้มด้วยไปส่งปื้มด้วยแล้วก็ส่งปราบด้วยหนูค่อยขึ้นเข้าชั้นเรียนนะลูกนะ อ๋อนี่ไงครูต้าอยู่นี่ไงลูกไปขอไปแอบดูลูกก่อน พอแล้วพอกระเป๋า
บ่าย 3นะ
ตามที่คุณครูแจ้งในไลน์นะคะ
ครับครับ
อ๋อ
ค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะเดี๋ยวน้องน้องเพิ่งมาใหม่อะค่ะแล้วน้องยังไม่ได้ทานข้าว เดี๋ยวให้ครูเขาพาไปค่ะเดี๋ยวครูเขาตักให้
บ่าย 3นะ
ตามที่คุณครูแจ้งในไลน์นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะเดี๋ยวน้องน้องเพิ่งมาใหม่อะค่ะแล้วน้องยังไม่ได้ทานข้าว เดี๋ยวให้ครูเขาพาไปค่ะเดี๋ยวครูเขาตักให้